อ่าคำถามก็คือ พี่เจอรี่มีวิธีบริหารความคิดยังไงให้แบบ proactive ตลอดนะครับ
อ๋อโอเค ครับ หนึ่งหนึ่งในคำถามหนึ่งในคำตอบ เมื่อกี้ผมก็ตอบไปบางอย่าง หนึ่งในคำตอบก็คืออ่านหนังสือ เพิ่มความรู้ นะครับ พี่ก็จะซื้อหนังสือ สม่ำเสมอ แต่อ่านไม่หมด เข้าใจไหมคือคือหนังสือเนี่ยผมซื้อมาปุ๊บผมก็จะอ่านปุ๊บแก่นแก่นของมัน แล้วก็เก็บไว้ ถึงเวลารู้ว่าต้องมีความรู้เพิ่มด้านนั้น ก็ไปหยิบมาอ่านข้างใน ว่าข้างในไส้ในมันมากกว่านั้นเป็นยังไง แต่พยายามจะจับเก่งๆของแต่ละอย่าง เหมือนกับหนังสือนี่ขายดีปุ๊บซื้อมาแล้วก็อ่านหน้าปกอ่านหน้าหลังอะไรเงี้ยแล้วก็ดูสารบัญปุ๊บ ดูดูหน่อย อ๋อเขาจะมีแก่นเก่งของมันเป็นเขาเรียกว่าหัวข้อสารบัญมันจะมีแก่นของมันแล้วไง วิธีนี้วิธีนั้นอ๋อโอเคโอเคอะไรเงี้ยก็คือรับเรื่องให้คมนี่แหละ เนาะรับเรื่องให้คม อะไรนะ sharpen the saw ใช่ รับเรื่องให้คมนี่สำคัญสำคัญเป็นในนิสัยที่เจ็ด ใช่ไหมคือ คุณมีหนึ่งคุณมีสองคุณมีสามคุณสี่คุณห้าคุณหกก็ยังไม่ดีนะทำไมต้องมีเจ็ดอ่ะเจ็ดคือรับเรื่องให้คมทั้งหกนิสัยไง ไม่ใช่แค่ นิสัยที่เจ็ดไม่ใช่ว่าแค่พัฒนาแค่รับเรื่องให้คมไม่ใช่ คือหกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ให้มันเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น ขนาด proactive ก็ proactive กว่าเก่า ใช่ไหมขนาดเอ่อ first thing first ก็ต้อง first thing first ดีกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างให้ดีกว่าเก่า อืม คือถ้าคุณดูรูปมันอ่ะมันจะเป็นตัววงกลมเป็นนิสัยที่เจ็ดนะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมสองตัวที่อยู่ข้างในอ่ะมันก็คืออยู่ข้างในวงกลมแปลว่าเขาเหมาทุกตัว รับรับเรื่องให้คม